สวัสดีครับ วันนี้มาชมผลงานวันนี้ต่อครับว่าจะทำอะไรบ้าง นะครับ คุณจุ วันนี้ทำอะไรครับ
เติมน้ำวันนี้เติมน้ำ แล้วก็เดี๋ยวจะล้อม ผ้าแยง เตรียมใส่ปลาในวันจันทร์
โอเคเหรอ
ถ้าวันจันทร์มีปลานะ
คาดว่าวันจันทร์น่าจะได้ปลานะครับ อันนี้ก็ ปล่อยน้ำครับ แล้วแต่แดดนะครับ แดดแรงก็น้ำแรง
แดดแรงบางทีก็ไม่ค่อยไหลดู
บางทีก็ไม่ค่อยไหล
เมฆอาจจะบังอะไรก็ได้เนอะเมฆบังอยู่แดดแรงกับเมฆบัง
ประมาณนี้นะครับ วันนี้ไปเจอต้นนี่ครับ นี่ผักพายมาก่อนเลยอันดับแรก ครับ อยู่กลางทุ่งนาเพิ่งมาใส่เมื่อกี้
แล้วก็เดี๋ยวตรงนู้นเดี๋ยวเราจะใส่ อะไรนะ ต้นอะไรนะดอกสีเหลืองๆอ่ะปอเทือง
ปอเทือง ปอเทือง อันนี้ในดินระหว่านอะไรบ้างครับ
โปะไว้
คุณจุฑารัตน์ครับ
หว่านโดลไม้อย่างเดียว
โดโลไมต์เนาะ
หว่านของเราเป็นดินทรายเนาะ
เป็นดินทรายช่วยปรับปรุงดินเนาะ
ต้องหว่านปรับดินแล้วก็ทำให้เก็บน้ำได้อยู่ในระดับหนึ่ง
โอเค ข้อดีของมันก็คือมันจะช่วย
ลองเอาไปใช้ตามกันก็ได้มัน
ให้ผิวดิน
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับ
สำหรับดินที่ไม่ค่อยอยู่น้ำเนาะ
สภาพดิน
โอเค
ด้วยเนาะ
ไปดูความแรงของน้ำอีกทีนะครับ <laughs> แดด ถ้าแดดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณครึ่งท่อครับ ออกมาไม่เต็มเท่าไหร่ ท่อนิ้วครึ่งครับ ก็จะประมาณนี้
แต่จริงๆเราอยากได้แรงกว่านี้เนาะเพราะว่า ช่างยังไม่มาทำให้เราเลย
<laughs> รอช่างอยู่นะครับ หอถังยังไม่ได้ตั้งเลยนะครับ ด่วนๆนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันวันนี้มีความคืบหน้ายังไงบ้าง เดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกทีครับ ขอบคุณครับ